วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ เรื่องการสัมภาษณ์ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ในหัวข้อ กระบวนการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เสนอ อาจารย์ภัสกรอุ่นกาศ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำโดย นายธนพงศ์กองแก้ว รหัสประจำตัวนิสิต หกเจ็ดสองแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเก้า นางสาวชนกมลแสนขุน รหัสประจำตัวนิสิต หกเจ็ดสองแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่ง นางสาวทยาพรการิยะ รหัสประจำตัวนิสิต หกเจ็ดสองแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สองสอง นางสาวมะลิผัดเรือน รหัสประจำตัวนิสิต หกเจ็ดสองแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์สองสาม วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ ท่านรองสมพงษ์บุตรวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับท่านรองสมพงษ์บุตรวันนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ท่านรองนะคะ เนื่องจากที่ได้เรียนวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะมาขอความรู้เพิ่มเติมค่ะจากที่เรียนในห้องเรียนนะคะ อยากทราบถึงประเด็นการวางแผนกำลังพลของในสำนักงานเนี่ยค่ะ
ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่นี้ก็มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบการกำกับดูแลโรงเรียนในสังกัดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่โรงเรียนครับ และก็สาขาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบุคลากรที่เป็นอยู่ในส่วนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอยู่ประมาณแปดสิบเจ็ดคนครับซึ่งแล้วก็บริหารทั้งในส่วนสำนักงานและก็ทางโรงเรียนครับ การบริหารจัดการเกี่ยวกับด้านบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในตัวสำนักงานเองนะครับก็จะมีกลุ่มงานต่างๆนะครับหลายๆกลุ่มแล้วก็มีบุคลากรหลายตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารตั้งแต่ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการผู้จัดการกลุ่มเจ้าหน้าที่รวมทั้งพนักงานราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว ทั้งแม่บ้านและยามครับทุกตำแหน่งครับ
การสรรหาเราใช้วิธีการสรรหาแบบไหนคะ
ครับการสรรหาใน ในระบบราชการก็จะมีข้อกำหนดที่ชัดเจนครับจากกคศนะครับในส่วนของ สำนักงานและโรงเรียนครับ จะมีการกำหนดอัตรากำลัง อย่างเช่นสำนักงานเขตก็มี ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับก็จะกำหนดอัตรา ของ พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่แตกต่างกันครับ โรงเรียนก็เช่นกันครับ
การคัดเลือก การรับสมัครการคัดเลือกพนักงาน
ครับการรับสมัครคัดเลือกต่างๆก็เป็นไปตามตำแหน่ง ตำแหน่งของ เจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือผู้บริหารนะครับ ซึ่งก็จะมีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนครับอย่างเช่นการ แต่ละตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่เข้ามาทำงาน ในสำนักงานเขตและในโรงเรียนครับ ถ้าในโรงเรียนก็มีผู้บริหารโรงเรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการและก็ครู พนักงานราชการ ลูกจ้างครับ ในส่วนสำนักงานเขต ก็เช่นกันครับก็จะมี การกำหนดคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง มีมาตรฐานตำแหน่ง ที่ทางผู้ดำเนินการท่านสำนักงานเขตเองก็จะต้องปฏิบัติตาม มาตรฐานตำแหน่งนั้นนะครับในการรับสมัครบุคคล และการคัดเลือกบุคคลเพื่อมาทำหน้าที่ต่างๆครับ
อ่าพอได้รับคัดเลือกและได้คนมาแล้วก็จะมีการปฐมนิเทศใช่ไหมคะเรามีรูปแบบการปฐมนิเทศ
ครับการ
อย่างไรคะ
พัฒนาบุคลากรครับมันก็จะ มีหลาย หลายส่วนครับที่ต้อง พัฒนาครับหลังจากที่เราได้คัดเลือกสรรหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อันดับแรกก็คือการปฐมนิเทศเพื่อให้ บุคลากรที่ ได้เข้ามาปฏิบัติงานในหน้าที่ ใหม่เนี่ยได้มีความรู้ เกี่ยวกับขอบเขต ของการทำงานว่า ตนเองมีหน้าที่บทบาทอย่างไรนะครับในงานที่รับผิดชอบเพื่อให้เข้าใจและก็สามารถที่จะทำงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจากเดิมที่ เป็นผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกหรือการแข่งขันหรือการสรรหา ก็เมื่อได้รับการคัดเลือกแล้วการสรรหาบรรจุแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว ทางหน่วยงานต้นสังกัดคือสำนักงานเขตซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาและเป็นผู้ ใช้งานบุคลากรเหล่านั้นก็จะต้องทำให้บุคลากร มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวและก็ขอบเขต ภาระหน้าที่ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบนะครับเราก็ต้อง มีการปฐมนิเทศและก็ มีการฝึกอบรมในระหว่างการทำงานด้วยครับ
อ่าต่อไปก็ไปถึงการประเมินผลการปฏิบัติงานค่ะ
ครับรูปแบบของการประเมินผลการปฏิบัติงานถ้าเป็น ระบบราชการ ที่เราทำอยู่ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับทุกตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีรอบของการประเมิน ผลการทำงานเป็นหกเดือน ครับปีหนึ่งปีงบประมาณก็จะประเมินสองครั้ง เช่นเดียวกันครับพนักงานราชการและก็ลูกจ้างประจำก็จะทำการประเมิน เช่นกันครับ ใช้ระยะเวลา หกเดือนนะครับ ในการประเมินพิจารณา ค่าตอบแทน หรือขึ้นเงินเดือนครับ
ปัญหาเรื่องอัตรากำลังที่พบบ่อยๆมีปัญหาคืออะไรคะ
เกี่ยวกับอัตรากำลังถ้าเป็นระบบราชการเราก็จะปัญหาก็พบ ที่พบก็คือความล่าช้านะครับในการ ดำเนินการเนื่องจากว่า กระบวนการสรรหาและคัดเลือกของระบบราชการ ของสำนักงานเขตครับต้อง ใช้เวลาก็มี มีข้อกำหนด ที่จะต้องมีระยะเวลาการประกาศ การรับสมัคร ครับ มีช่วงมีการกำหนดอย่างชัดเจนให้ให้ต้องปฏิบัติครับเช่นรับสมัครอย่างน้อย ช่วงเวลาการรับสมัครการประกาศอย่างน้อยก็สิบวันอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำให้ จะต้องมีระยะเวลาที่ต้อง ดำเนินการอยู่ช่วงหนึ่งครับ หลังจากที่มีการ ดำเนินการแล้วครับก็ ต้องรอประกาศ ต้องใช้บุคลากรเพื่อมาเป็นคณะกรรมการในการสรรหาในจำนวนมาก ก็จะใช้ในช่วงของการรับสมัครการคัดเลือกการสรรหาก็ใช้เวลา ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนครับถึงจะได้ ได้บุคคลที่ผ่านการคัดเลือก หลังจากนั้นถึงจะมีการบรรจุหรือแต่งตั้ง
วันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะอ่าก็ขอขอบคุณท่านรองสมพงษ์มากนะคะ ที่ให้ความรู้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอขอบคุณ นายสมพงษ์บุตรวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสี่ ผู้ให้ข้อมูล อาจารย์ภัสกรอุ่นกาศ ผู้สอนและให้คำแนะนำ คณะผู้จัดทำ นายธนพงษ์กองแก้ว ถ่ายรูปและวิดีโอ นางสาวทยาพรกริยะ ผู้ประสานงาน นางสาวมะลิผัดเรือน เรียบเรียงข้อมูล นางสาวชนกกมล แสนขุน ให้เสียง ตัดต่อวิดีโอ